กลับเข้าสู่อีเวนต์ The Hunt อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับเกม Arsenal นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกม Arsenal เนี่ยเป็นเกมยิงปืนที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยใน Roblox นะครับ และในกิจกรรม The Hunt First Edition นี้เนี่ยเราจะได้มีโอกาสได้เล่น map Arsenal ในโหมดแคมเปญหรือว่าโหมดเนื้อเรื่องนะครับ บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นระดับหนึ่งเลยนะครับ แถมภายในเกมเนี่ยยังไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปด้วยสำหรับ map นี้นะครับนอกจากที่จะได้แบดแล้วเนี่ยยังได้ความสนุกไปเต็มๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันด้วยไปลุยกันเลย สำหรับเนื้อเรื่องที่เรากำลังจะได้เจอต่อจากนี้นะครับก็คือมี agent คนหนึ่งเนี่ยเป็น agent สาวนะครับติดต่อมาหาเรา ซึ่งเราเนี่ยก็น่าจะเป็นหน่วยงานเดียวกับเขานะครับแล้วเขาเนี่ยเหมือนว่าจะพบกับหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ทำตัวลับๆล่อๆน่าสงสัย ซึ่ง agent สาวคนนั้นเนี่ยก็จะไปสำรวจหนึ่งที่นะครับแต่มันยังเหลืออีกที่หนึ่งเธอก็เลยติดต่อมาให้เราเนี่ยไปช่วยสำรวจให้หน่อยนะครับว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยก็เหมือนเธอจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีบางอย่างผิดปกติ เราเนี่ยก็เลยได้รับงานนี้มา โดยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะถูกเอามาปล่อยที่หน้าสถานที่แห่งนั้น ซึ่งผมจะขอเรียกมันว่าแลบละกันนะครับเอาจริงๆเรียกอะไรก็ได้แหละคราวนี้เนี่ยนอกจากตัวแลบแล้วนะครับปัญหาหลักๆ ก็จะมีพวกทหารเนี่ยที่คอยคุ้มกันอยู่ ซึ่งทหารพวกนี้นะครับเป็นทหารที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดี อาวุธครบมือนะครับแล้วทาง agent เนี่ยก็บอกกับเรานะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าไปให้พวกมันเห็นเพราะว่าพวกมันเนี่ยมีความสามารถสูงมากนะครับแล้วก็พลังโจมตีแรงมาก ง่าย ๆ ก็คือให้เราเนี่ยแทรกซึมเข้าไปนั่นเอง แต่ตอนผมเดินเข้าไปนะครับผมก็โอ้โห การแทรกซึมนี่มันยากจริง ๆ เลยนะครับผมก็เลยเอาปืนสั้นนี่แหละที่เขาให้มานะครับไล่ยิงทหารแทบจะทุกตัวเลยนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้ทุกวิธีเลย เอาเลยครับ เข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่คือเอาผมมาปล่อยตรงไหนเนี่ยท่าเรือเหรอเอ้ยโอ้โหเปิดเลยเปิดเลย แล้วผมคือมีปืนปืนเดียวเหรออย่างเงี้ยปืนปืนสั้นด้วยนะ คือสู้เขาไม่ได้แต่ว่ายิงแรงเหมือนกันนะ
Remember, you want to avoid enemy eyes. Lethal force is authorized if you are caught.
ให้หลบศัตรู ด้วยนะ ครับอย่าให้เขามองเห็นโอ้โห มันจะเล่นได้เหรอวิธีนั้นเนี่ย คือผมนี่ยิงเลย <laughs> ไม่สน สรุปว่าเราควรแอบไหมครับ คือจริงๆก็ควรแอบนะ เพราะเรามีปืนปืนเดียวไง มันยิงยากไลโกดังนี้คืออะไรครับ อันนี้คือนอกเส้นทางนะ แต่ว่าสำรวจก่อนก็ได้เผื่อจะมีปืนให้เก็บ ไหนไหนไหนเฮ้ยไม่มีคน เฮ้ยมีมีมี มีปืนนะไม่ใช่มีคน เอาละเอาละนี่ไง โดนโดน มีปืนใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าผมชอบปืนนี้นะ จริงๆนะมันยิงง่ายดี อาจจะลองใช้ปืนใหม่ดูก็ได้นะ โอ้ย โอ้ย ยากลำบาก ไม่ใช้ละ <laughs> ใช้ปืนเดิมดีกว่า มา ปืนนี้แหละ ยิงหัวร้อยห้าสิบนะครับ แป๊บเดียวตาย สรุปแล้วผมควรที่จะไล่ยิงเขาไหมเนี่ย ลุย ลุย นี่น่าจะเป็นสถานที่ที่เขาให้เข้าไปหรือเปล่า คือมันกว้างมากเลยนะ ผมยังไม่รู้เลยผมต้องไปไหนเนี่ย มีคนเฝ้านะ มีคนเฝ้าข้างหน้า ปืนกลเลย ดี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 โอ้โห ปืนนี้ก็โหดอยู่นะ แต่ว่าสรุปว่าผมต้อง แทรกซึมไหมเนี่ย
I know these halls rather Well, but their security routes have likely changed. Be careful
Security เยอะนะครับ
and stay out of sight.
อย่าให้เขาเห็น โอ้โห นี่คืออย่าให้เขาเห็นใช่ไหมเนี่ย จริงๆแล้วเดินเข้าไปได้เลยนะ แต่ว่าไม่ได้ อยากเก็บหมดเลย เผื่อเราต้องออกมาไง มันจะได้ไม่เหนื่อย เฮ้ย อะไรเนี่ย ยืนนิ่งเชีย เฮ้ย โอ้โห อย่างไว เมื่อกี้เห็นวิ่งไปตัวหนึ่งนี่ไง ตามไปยิงเลย ตามไปยิงเลย เฮ้ย ห <laughs> ายไปไหนวะ ไปเลยแล้วกัน นี่เข้าไม่ได้ ไป ลุย เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่ ร้อยห้าสิบ แบบคมๆ ใช้ความคมให้เป็นประโยชน์นะครับ ปืนนี้ มาอีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้ยิงทีเดียวไม่ตายเหรอ เอ้ย ก็ตายนี่หว่า อีกตัวหนึ่ง โอ้โห แต่ว่าเลือดเราเหลือ ห้าสิบแปด แล้วเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย
Cleans the door to the server.
หลังจากที่เราเข้าไปได้พักหนึ่งนะครับ ทางเอเจนต์สาวเนี่ยก็ทักมาหาเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเออ ไม่ว่าสถานที่นี้จะดีแค่ไหนนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็มีพวกทหารเนี่ยคอยเฝ้าอยู่เต็มไปหมดเลย ยังไงก็ระวังตัวด้วย พยายามอย่าให้พวกเขาเห็น ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเนี่ยก็ใช้วิธีบู๊เหมือนเดิมนะครับ โดยการไล่ยิงคนแทบจะหมด จนทำให้ฉากนี้เนี่ยผมก็ถูกกำจัดไปรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเราก็สามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ คราวนี้เนี่ยเป้าหมายหลักๆของผมนะครับก็คือเข้าไปแฮ็กข้อมูลใน server room ให้ได้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า server room นะครับมันถูกล็อกเอาไว้อยู่ดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะต้องตามหากุญแจก่อนนะครับ ซึ่งกุญแจเนี่ยมันก็คือคีย์การ์ดนั่นเอง โดยกุญแจเนี่ยมันก็ซ่อนอยู่แถวนี้เลยครับ ยังไงก็น่าจะต้องย้อนกลับไปตามหานิดนึง ชึบไปอีกหนึ่งตัว หมดแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยครับ เข้าประตูนี้ อ๋อ เออ เขาบอกให้เอาไปคีย์การ์ดก่อนนะครับ ไหนคีย์การ์ด โอ้โห มันจะเจอง่ายเกินไปหรือเปล่า ไปขึ้น ชึบ
Good. The server room should just be up ahead.
เอาเลย ครับ เหมือนกับ ว่าโอ้โห
There should be a guard outside of it.
นี่ไงแน่นอนเลย ยังไงก็ต้องมี ศัตรูเฝ้าอยู่นะ
No doubt they'll discover you're here once you begin injecting the malware.
ครับ อ่าเจอแล้วห้อง server room มาดิ ไหน แต่ไม่มีศัตรูเลยนะ คือผมต้องแฮ็กใช่ไหม ไหน ไหน เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง เขียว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  แฮ็กเลย อ่า โอเคครับ ขึ้นแล้ว ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปต่อ ไปต่อ แค่คลิกนะ ไม่น่าจะยากนะครับ สรุปก็คือเราเข้ามาแฮ็กนะครับ เรียบร้อย เปิดประตูแล้ว จากนี้จะเป็นยังไงพอได้คีย์การ์ดนะครับ
As expected.
หลังจากที่ผมเนี่ยบุกเข้าไปในห้อง server room ได้ agent สาวนะครับก็ติดต่อเรามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเธอเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่เรานะครับแฮ็กข้อมูลใส่มาแวร์หรือว่าไวรัสเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยศัตรูทุกคนในที่แห่งนี้นะครับจะรู้ถึงการมาของเรา ซึ่งผมก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วเพราะผมเนี่ยก็ไล่ยิงตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งฉากต่อไปนี่เองครับที่จะเป็นฉากที่ผมเนี่ยจะต้องบุกออกจากสถานที่แห่งนี้ให้ไวที่สุดนะครับโดยไม่ต้องแอบอีกต่อไปแล้ว ซึ่งศัตรูแต่ละคนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอาวุธครบมือทั้งนั้นแถมยังมีใครหรือว่าอะไรบางอย่างนะครับรอผมอยู่ที่ปลายทางออกอีกด้วย
I thought you were smarter than this.
ออกประตูนี้ครับ
Seems the quickest way there is out the window and through that skylight.
โดด ลงเหรอโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ยิงไอ้กระสุนหมดเออเอาเอาปืนกลก็ได้วะยังไงนะครับเขาบอกว่ามันต้องเสียงดังอยู่แล้วนะครับไม่ต้อง stealth แล้วซึ่งเราก็ไม่เคย stealth มาก่อนเลยไปลุย ประตูนี้ยังไงเอ่ย เหมือนปืนหลักเนี่ยจะเก็บได้แค่ปืนเดียวนะ นี่ นี่เฮ้ยยิงหัวไม่ตายตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยสองนัดไม่ตายมันมันตายได้ปะเนี่ยเออตายได้วะ โอเคไปต่อ โอ้โหเพียบเลยจะรอดไหมเนี่ยอือ โอ้ยเหลือสี่สิบเอ็ดเหลือสามสิบห้าโอ้ตายตายตายอีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไม่โดนเออโดนสักที โอ้โหเลือดเหลือยี่สิบจะรอดไหมเนี่ย ไม่นะอือ โอ้โหมันมันอยู่กันเพียบเลยว่ะเอ้ยแต่เลือดเพิ่มเรื่อยๆนะโอเคไปลุยต่อลุยต่อ อย่าโผล่อย่าโผล่ผมว่าปืนนี้เนี่ยดีสุดแล้วนะครับยิงทีร้อยห้าสิบถ้าโดนหัวนี่ก็คือตายเลยนะครับแค่บางตัวเท่านั้นที่ไม่ตายซึ่งก็คือไอหัวแดงตัวนั้นเอง ไปต่อโอ้โห ศัตรูมาไม่หยุดเลยนะครับนี่ร้อยห้าสิบไปต่อโอ้โหโอ้ยตาย ตายเอือ
Should have hired someone else.
แล้วเราจะออกไปยังไงมันออกไม่ได้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงยิงต่อได้เหรอยิงสิเฮ้ยโอ้โหนี่ไงครับสร้างรูออกเลย ไปทางไหนเอ่ยลุยครับลุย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 บันไดไป น่าจะใกล้จบแล้วมั้งผมว่านะ เรา เราเราแฮกมาแล้วอะแล้วนี่ก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วนี่ไง
That helicopter is back.
นี่ไง
Take it down!
นี่ไง ยิงยิงยิง นี่แหละเราน่าจะต้องใช้ปืนนี้นะครับยิงอัดฮอไปเรื่อยๆหรือเปล่า แต่เหมือนเขาไม่พังเลยดินี่แน่โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย บ้านแตกบ้านแตกเอาเรียบร้อยยิงยังไงเนี่ยทีนี้ ต้องต้องยิงจนพังเหรอหรืออะไรนี่ยิงอัดรูไม่ได้เอาขวางทำยังไงดี กระโดดยิงนี่ <laughs> นี่แน่ พังหรือยังเนี่ยยังไม่พังอีกยังไม่พังอีกเฮ้ยแต่มันกระพริบแล้ววะกระพริบหมายถึงหมายถึงใกล้พังหรือว่ามันใกล้โหดยิงทิ้งยิงทิ้งก่อน ยิงยากเหลือเกินจะออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยหายไปแล้ววะพังหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะ เฮ้ยจบจบจบแล้วโอ้โหสุดยอด หลังจากนั้นนะครับการต่อสู้ก็ได้จบลงในที่สุดในขณะนั้นเนี่ยเอเจนต์สาวก็ติดต่อเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในสายเนี่ยกลับมีเสียงการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับจากนั้นเสียงของเอเจนต์สาวก็เปลี่ยนเป็นใครก็ไม่รู้นะครับพูดกับเราว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยและฉันก็ไม่คิดว่าฉันเคยเจอแกมาก่อนนะเหมือนนายได้ตัดสินใจที่จะก้าวมาขวางแผนของฉันเรียบร้อยแล้วเพื่ออะไรเนี่ยเป็นเพราะว่านายกลัวสิ่งที่ไม่รู้จักหรือว่านายกลัวที่จะเรียนรู้มันกันแน่ต่อจากนี้เนี่ยฉันคงจะต้องให้นายอยู่ในสายตาซะแล้วเพื่อให้มั่นใจว่านี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้คุยกันเผื่อในครั้งต่อไปเนี่ยฉันอาจจะได้มีโอกาสอธิบายให้นายฟังเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนี่ยังไงก็ตามนายเนี่ยได้สร้างสถานการณ์ทำให้คนเข้ามาสนใจปฏิบัติการของฉันมากเกินไปเหมือนกับว่าฉันจะต้องกลับไปซ่อนก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่นะไอ้หนู จากนั้นฉากก็ตัดจบไปนะครับ เราก็จะได้ skin ตัวละคร หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ Kill Effect หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็เป็นการจบอีเวนต์ The Hunt ของ map Arsenal นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับ map Arsenal นะครับ จริงๆแล้วผมก็เข้าไปยิงเล่นๆขำๆนะครับ แต่หลังจากที่มีเนื้อเรื่องของ The Hunt มานะครับ ก็ทำให้เรื่องราวของเกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยนอกจากอีเวนต์ The Hunt แล้วผมก็อยากให้เนื้อเรื่องนี้มีต่อไวๆนะครับ ยังไงก็ลุ้นให้มีการทำแบบนี้ออกมาต่อแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์ The Hunt นะครับก็ยังคงมีต่อไปใครอยากดู map อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ มี map อันไหนทำง่ายๆนะครับ อยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันบ๊ายบาย